ว้าว พาหมามาเดินเล่นนะครับ นี่พาเจ้าหมอกกับเจ้าตูบ นี่เจ้าตูบ ตัวนี้เจ้าหมอกมาเดินเล่นนะครับ ทุ่งนาหน้าบ้าน มันน่ารักมาก เด็กๆมีความสุขนะฮะ ได้ค้นหาอะไรก็ไม่รู้ เขาชอบค้นหากัน ทั้งสองตัวเป็นหมาพันธุ์ไทยนะ น่าจะนะ เด็กมีความสุขมาก ได้เดินเล่นนะ เขาชอบแบบนี้ เราก็มาสูดบรรยากาศด้วย อากาศดีมากครับ ตอนเช้า อันนี้ทุ่งนาหน้าบ้านนะครับ สวยมากบรรยากาศ ตอนนี้เด็กๆไปนู่นแล้วครับ ตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวจะพาไปตรงกองฟางที่เขาชอบไปนะเห็นไหมเขาจะไปตรงกองฟางตรงนั้น ไปดูกันเขาทำอะไรนะตอนนี้ถ้าเรามองตรงนี้นะ ก็จะเห็นว่ามันเข้าไปอยู่ในโพรงของต้นกองฟางแล้วนี่ไง เห็นไหม <laughs> เป็นความสุขของเขาล่ะ เห็นไหม เห็นไหม แต่เขาก็มองเราตลอดนะ เขาเป็นห่วงเรามากไอ้ตัวเนี้ย ส่วนน้องเล็กไปตรงนู้น น้องเล็กไอ้ตูบอยู่นู่นครับ เขาอาจจะเจอตัวอะไรนะตรงนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปหากันว่า เขาเจออะไร <laughs> แดดร้อนมากละ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ ไปหมอก ตูบ กลับบ้าน กลับแล้ว มาเร็ว